บานเย็นบานเย็น
อิหยัง
มึงอยากได้เงินบ่
อยากแล้วเนาะ
มื้อเช้าพยาบาลประกาศว่าสิมีนักข่าวมา ประกวดหมู่บ้านมึงสนใจบ่
สนใจจ้า
ป้าเดี๋ยวกูพาไปสมัคร
ไป
โอ้ยอย่าตี อุ้ยเหี้ยยังไง
อีดอกจ้ะอีห่านี่คิดว่ายังกูบ่ฮู้
ไหวแล้วกูตัว กูแม่
ใส่ละนะข่าวมึงอะ
นั่นดิตาบ่มืดติ
สวัสดีค่ะ ไม่ทราบว่าจะมาลงชื่อประกวดหมู่บ้านใช่ไหมคะ
แม่นจ้า
ขอรายชื่อหน่อยค่ะ
ดอกจาน
บานเย็นจ้า
โอเคค่ะ
รายละเอียดก็จะมีดังนี้นะคะ หนึ่ง ข้อมูลด้านภูมิศาสตร์บวกการดำเนินชีวิตของชาวบ้าน ให้ถ่ายทอดลักษณะของหมู่บ้าน และจำนวนครัวเรือน สอง ข้อมูลด้านประวัติศาสตร์ของหมู่บ้าน ให้ศึกษาประวัติหมู่บ้าน และชื่อหมู่บ้านมีความหมายอย่างไรนะคะ สาม สิ่งที่หมู่บ้านควรพัฒนา จากการศึกษาสำรวจ สมาชิกกลุ่มของท่านคิดว่าหมู่บ้านควรพัฒนาอะไรบ้าง ให้เวลาเพียงสามวันนะคะ
ฮะสามมื้อ
สามมื้อ
ใช่ค่ะ
แล้วเราสิไปแล้วเราสิไปเริ่มหม้องใดล่ะบัดนี้
พูนประวัติหมู่บ้านคุณ
โอเค สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กับบ้านหนองขอนแก่นเดอะซีรีส์นะคะ วันนี้เราจะพามาดูประวัติหมู่บ้าน ว่าทำไมถึงชื่อบ้านหนองขอนแก่น ถ้าอยากรู้ก็ไปชมกันเลยค่ะ
คำยาง ออกจากบ้านคำยางแล้ว <coughs> เขาเจ้าเลยย้ายเขามาอยู่นี่เลยเอา เอาหนองขอนแก่น ตั้งชื่อบ้าน แต่กี้โอ้ยเนาะอันขอนนี่เต็มยัดอยู่หันอยู่หนองขอนแก่น วันนี้ก็เจ้าเลยมาใส่ชื่ออันบ้านใส่หนองนั่น ใส่หนองขอนแก่น สันเด้ ตะกี้บ่หลายดอกห้าสิบ หลังคานี่ล่ะ
มีผู้ใหญ่บ้านบ่จ้ะ
มีอยู่พ่อใหญ่โสดา นี่เฮียนเขาอยู่นี่ตะกี้นี่
อยู่ใกล้ๆกัน
โอ้ย ก็ของคนบ่ได้หนังสือเนาะ อันผู้ใหญ่บ้านตะกี้บ่ได้หยังเด้ นั่นแหละ มาตั้งบ้านก็เท่าอันนั้นล่ะมาตั้งชื่อว่าพ่อใหญ่โสดา
ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กับผู้ใหญ่บ้านนะคะ บ้านหนองขอนแก่นค่ะ เราจะมาถามจำนวนครัวเรือนกันนะคะ ว่ามีกี่หลัง
ร้อยเก้าสิบสามครัวเรือนครับผม
ค่ะ แล้วประชากรหมู่บ้านหนองขอนแก่นมีกี่คนคะ
สองพันหนึ่งร้อย สองพันหนึ่งร้อยคนเป็นชายเก้า เก้าร้อยและหญิงหนึ่งพันหนึ่งร้อยคน
ค่ะ แล้วพื้นที่มีลักษณะอย่างไรบ้างคะ
เป็นที่ราบสูงชันเหมาะสำหรับการทำไร่
ชาวบ้านประกอบอาชีพอะไรบ้างคะ
ส่วนมากจะทำไร่ครับทำไร่และการรับจ้างทั่วไป
ค่ะ แล้วพื้นที่ส่งผลต่อการประกอบอาชีพของชาวบ้านอย่างไรบ้างคะ
พื้นที่ที่เหมาะสมคือทำไร่เพราะว่ามันเป็นที่สูงชัน ที่ราบลุ่มไม่มีการทำนาจะน้อยมาก
สวัสดีค่ะ สถานที่ต่อไปจะเป็นสถานที่น่าสนใจของหมู่บ้านนะคะ สถานที่แรกจะเป็นวัดชัยมงคลค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ สถานที่ที่สองนะคะ จะเป็นเขื่อนเก็บน้ำบ้านหนองขอนแก่นค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ
อ่าจำจานมึงเบิ่งงามบ่ งามอยู่
เออ เช้ามึงได้ตักบาตรบ่
บ่ตื่นบ่ทันตื่นสาย
กูถูกแม่กูด่าเดะมื้อเช้ากูบ่ลุกตักบาตร
อุ๊ยอีห่านี่เว้าเรื่องจริง
อย่าสิมาเว้าเดะถูก
เออเออบ้านบ้านมึงควรพัฒนาหยังแหน่วะ
เหรอ เอ่อ คิดว่าน่าจะพัฒนาไฟเดะ คือยามมื้อแลงนี่มืดมืดนี่คนขี้เหล้าขี้ม้าย่างกายนี่คือแบบ โอ๊ย บ่เห็นหุ่งจักเป็นหน้าไผแหน่
บ่เห็นหุ่งอื้อ
หม้องติดก็บ่สว่างจักเม็ด
กูว่าทางนี่สะพานบ้านเราไปบ้านชุมแสงนี่
แม่นบ่ เออ ฝนตกมาเนาะ
บ่ได้ อือ
เละ
กูไปนาก็บ่ได้
อืม เอ้า แล้วมึงล่ะคิดว่าหม้องใด
อืมถนน
บ่เออถนนถนนแม่นแม่นอื้อบ้านเฮานี่แหมถนนนำเส้นนอกบ้านแหมเป็นหลุมเป็นตุ่ม
แม่นถนน
ตุบตุบตับตับอยู่ขี่รถ ตุบตุบตับตับ
เจอสูบสูบยางแก้นกับอะไร
เออ แบบอู้ปวดเหี่ยวนี่คือแตกอ่ะเออ เอ้า
เขาลองไปถามชาวบ้านมึงบ่ว่าก็จะสิเขาคิดคือเฮาบ่
เออแม่นก็สั่นกลับไปถามเขาเจ้าเบิ่งอืมแม่นแม่นไปไป
ค่ะ ขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมคะว่าหมู่บ้านนี้เนี่ยควรจะมีการพัฒนาอย่างไรบ้างคะ
พัฒนาหนทาง ไฟฟ้า
ค่ะ
ขาดเหลือก็คือไฟฟ้า
ค่ะ หมู่บ้านนี้ควรมีการพัฒนาอย่างไรบ้างคะ
อืมอยากให้ปรับปรุงเรื่องไฟนะคะ ไฟฟ้าข้างทางนะคะ อยากให้ปรับปรุงเรื่องไฟฟ้าข้างทาง เอ่อมันมันไม่ค่อยติดนะคะ อยากให้ทำให้มันติดทุกหลอดทุกหลอดไปนะคะ แล้วก็พัฒนา สะพานนะคะสะพานจากบ้านหนองขอนแก่นไปบ้านชุมแสงชัยนะคะ อยากให้เขาทำให้ดีที่สุดทำให้ดีกว่านี้ สร้างใหม่ให้แข็งแรงทนทานกว่านี้ค่ะ
ปรับปรุงคลองน้ำเพราะว่าน้ำเวลาฝนตกมันน้ำท่วมถนนหนทางเข้าในบ้านพร้อม ก็สิเฮ็ดคลองน้ำ
เอ้าคือได้ยินข่าวว่าสูไปประกวดหมู่บ้าน เป็นจั่งใดที่นำเขาบ่ล่ะ
บ่รู้กันว่าส่งคลิปไปแล้วเดะแต่ว่ามันโดนมันบ่ได้มันหยังเลย ก็แต่ก็เบิ่งทรงเป็นตาได้อยู่เดะ
เอ้านักข่าวแล้วนั่น
ใช่ล่ะ
มาหยังน้อ
เออ
สวัสดีค่ะ ใช่คุณดอกจานกับบานเย็นไหมคะ
แม่นจ้ะเป็นหยังเนาะ
ยินดีด้วยค่ะ คุณชนะการประกวด
เย้ ป้า จังสิจ้ะ เฮ้